ของอะไรก็มาเอานี่
แล้วเรารู้ไหมเนี่ยว่าของที่อยู่เราเนี่ยมันเป็นที่ตั้งของบริษัท
ตัวผมยังไม่รู้ครับ
พอปิดาพันธ์สปอร์ตรู้เรื่องไหม
ไม่รู้ครับ
เหรอ แล้วแม่เราอยู่ไหนตอนนี้แม่เราอยู่ไหน
แม่ผมไปขายแผ่นเขียงอยู่ชลบุรีครับ
ขายแผ่นเขียง
ใช่ครับแผ่นเนี่ย
อ๋อ
ไปนะ
แล้วเรามีพี่สาวพี่ชายมีพี่น้องอีกคนเนี่ย
ผมมีพี่สาวสองคนแล้วก็พี่ชายคนโตคนหนึ่ง
พี่สาวอยู่ไหนอ่ะ
พี่สาวอยู่เมืองนอกครับ
อยู่ที่ไหนประเทศอะไร
ที่ไหนวะโบ พี่ครีมอยู่ไหนนะมาเลมั้งใช่ครับ
มาเลปะ
ชื่ออะไร
ชื่อครีมพี่เนย
ชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อมารินีกับมาริสา
มานีกับมาริสาใช่ไหมแล้วเขากลับมานี่บ่อยไหม
นานๆกลับทีครับ
เหรอ
เพราะว่าบ้านพ่อเขาตายไปเขาก็รื้อออก แล้วที่มันไม่ใช่ที่เขาอะไรตรงนี้มันเป็นเจ้าของเดิมเขาชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะอันนี้มันเป็นต้นนา
ไม่ใช่ที่เขา
ใช่อันนี้มันเป็น
บริษัทสุรวดี
พวกสมัยก่อนน่ะ
ทรานสปอร์ต เงินหมุนเวียนกว่า 1,900 ล้าน เป็นสภาพนี้เมื่อ 2 ปีที่แล้ว แต่ก็ยังมีการจดทะเบียนบริษัทได้
ถ้าจะขอบ้านเลขที่เขาต้องวัด แล้วทางอบตก็ต้องออกมาออกรางวัด
ศรีอยุธยานะครับ เข้ามาตรวจค้นที่บริษัทอัญชันไทยชนะ ซึ่งตั้งอยู่ในที่แห่งนี้ พอดีผมมาดูแล้วปรากฏว่าเป็น
เป็นสำนักงานบัญชี
ใช่ก็เลยจะเข้ามาดูว่าเกี่ยวข้องอะไรยังไง
อ๋อโอเคค่ะ
ก็
ก็คือเขาเคย
ใช่ใช่เดี๋ยวก็คุยกันครับโอเคครับขออนุญาตนะครับ อยู่กี่คนครับเนี่ย อ๋อธรรมดา